พี่น้องครับ ผมศักดิ์สยามเพชรชมภูครับมื้อนี้ก็มาหาพี่หาน้องอีกคือเก่า คิดฮอดคิดถึงญาติพี่น้องผู้ให้กำลังใจศักดิ์สยามโดยดีมาโดยตลอด มื้อนี้มีเรื่องสิมาบอกให้ฟังครับ เรื่องเกี่ยวกับผู้เฒ่าครับ ผู้เฒ่าอายุตั้งแต่55ถึงฮอดมา70กว่าปีคือศักดิ์สยามนี่ สายตาครับพี่น้อง โอ้ยขับรถขับล่าไปใส่ย่ำบ่ขับย่ำบ่ขึ้น สมาทรมานแต่นี่ หลายปีมากครับตั้งแต่ปี 2557 58 ขับรถนี่ย่ำบ่ขึ้นได้สิงตาหน่อยเบิ่งได้ ห้วยไม่ได้จังไดนอนี่คือเรื่องจริงที่ผมบอกให้พี่ให้น้องฟัง บาดนี้หลังจากนั้นปี 2561 ลูกชายครับ ลูกชายผมนี่ล่ะเอาของดีมาให้บัดนี้ ที่แรกผมบ่เชื่อเลยผมว่าพ่อกินมาหลายขนาดแล้วเขามาให้เอามาให้กินฟรีๆเอามาให้ลองมึง ก็ลองมาเป็นโอ้บ่จะว่าเท่าใดเท่าใดปัดมาพ่อพี่น้องครับ ลูกชายเอามาฝากให้พ่อกินลองมึงมาซั่น คือบ่อยากให้พ่อตาบอดตลอดไป มันบ่เห็นหุงอีดีมันมืดครับพี่น้องมันเลี้ยวไปทางหน้านี่เป็นเส้นเป็นสายย่ำขับรถขับล่านี่ รถแล่นสวนมานี่คันหนึ่งนี่เขามีอยู่สองตาแต่เจ้าของเห็นเป็นสี่ตา เนี่ยมันเป็นตะงึดพ่อแต่มากินพี่น้องครับ มันสามารถโคตรแต่เพิ่นนี่ไหม โฟกัสครับ ลูกชายเอามาให้กินที่แรกมือแรกให้กินปี 2562บ่เนาะ ตอนนั้นงานหนาครับงานเวลาเชิญก็ย่ำมาครับย่ำมาขึ้นตีหนึ่งตีสองก็บ่ได้ฮอดบ้าน ผมกินอันนี้ครับ มือละเม็ดมือละ2 เม็ด กินเข้าไปมือแรก จากบ้านนี่แล่นไปเล่นอยู่ ที่เชียนบุรีเพชรบูรณ์ ห้วยย่ำตามันคือเป็นลักษณะสี่บัด เป็นแจ้งจ้างปางย่ำมาขับมาขึ้นขับรถ ขับไปคือคนบ่มีเอ้ายาตัวนี้บ่ ไปฮอดเล่นเลิกแล้วนอนอยู่บนตื่นเช้ามากินอีกครับ กินมือละเม็ด2 เม็ดพี่น้อง มันสุดยอดอีหลี เกี่ยวกับสายตาครับสายตาฝ้าสายตามัวนี่ ให้เสื้อผมลองมึงผมนี่พิสูจน์มานะครับ ผมนี่พิสูจน์มาไปตัดแว่นสมัยตะกี้โอ้ยแว่นสายตานี่สมือบ่ต้องครับเห็นหอดหู้จริงๆครับ กินโฟกัสเดอร์เสื้อศักดิ์สยามอยากให้พี่น้องตาบ่นูตาจะเศร้าหน้าเศร้าหลัง กินครับพี่น้องครับ ดีอีหลีครับลองมึงครับบ่แพงครับ